เรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ได้รับข่าวร้ายว่าภรรยาที่เป็นทหารนั้นเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ทำให้ผู้เป็นพ่อที่กลัวลูกเสียใจเนี่ยเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจปกปิดความจริงพาครอบครัวออกเดินทางเที่ยวเล่นเพื่อหวังว่ามันจะยื้อความจริงได้นานที่สุดในภาพยนตร์เรื่อง Grace is Gone แด่หัวใจคุณพ่อเพื่อหัวใจดวงน้อย แรกเรื่องมาเนี่ยจะเป็นเสียงอัตโนมัติที่เกรซภรรยาของสแตนเนี่ยทิ้งข้อความเอาไว้อยากให้เขาเนี่ยไปเข้าชมรมกับคนอื่นๆเพราะภรรยาของเขาเนี่ยเป็นทหารส่วนเขาเนี่ยก็เป็นมนุษย์เงินเดือนก่อนเข้างานเนี่ยก็ต้องมาร้องเพลงมาร์ชเพื่อปลุกใจพนักงานคนอื่น จากนั้นเขาเนี่ยก็มาชุมนุมที่สมาคมเมียทหารทางนั้นที่ที่นี่เนี่ยมีเขาคนเดียวที่เป็นสามีของทหารหญิงและแต่ละคนเนี่ยก็ระบายความในใจบรรยายถึงความคิดถึงสามีของพวกเธอบางคนเนี่ยก็เล่าเรื่อง sex phone เวลาที่สามีนั้นโทรมาซึ่งพอถึงตาสแตนเนี่ยทุกคนนั้นก็อยากรู้ว่าเวลาเขากลับบ้านเนี่ยเขากับเธอทำอะไรกันบ้างซึ่งเขานั้นก็เล่าแบบไม่รู้จะเล่าอะไรบอกว่าเวลาภรรยากลับมาเขานั้นก็จะพาลูกๆเข้านอนหาหนังสนุกสนุกดูสักเรื่องไม่ต้องคิดเรื่องงานเรื่องหน้าที่แค่นี้ก็มีความสุข ต่อมาเรานั้นก็จะได้เจอกับไฮดี้ลูกสาวคนโตของสแตนโดยเธอนั้นก็กำลังแอบดูทีวีเพื่อดูข่าวความไม่สงบแต่ตอนนั้นพ่อนั้นก็กลับมาพอดีทำให้เธอนั้นก็รีบปิดทันทีแต่พ่อที่เข้มงวดและดุมากก็ถามว่าลูกเนี่ยกำลังทำอะไรซึ่งพอตอบพ่อไปพ่อนั้นก็ไม่เชื่อสั่งให้เธอนั้นเปิดทีวีขึ้นมาอีกรอบแต่โชคดีที่ข่าวทหารเนี่ยมันจบไปพอดี มาที่โต๊ะอาหารพ่อนั้นก็ระเบียบจัดขนาดดอนลูกสาวคนเล็กกินเยอะพ่อนั้นก็ห้ามยังดุดันใส่ลูกแถมยังหันไปตำหนิไฮดี้เพราะครูที่โรงเรียนแจ้งมาว่าเธอเนี่ยชอบแอบหลับในห้องเรียนซึ่งพ่อที่ไม่พอใจอย่างแรงก็ต่อว่าว่าโรงเรียนเขาเนี่ยให้ไปหาความรู้ส่วนกลางคืนเนี่ยเขามีไว้ให้นอนก่อนจะสั่งลูกให้ไปขอโทษในวันพรุ่งนี้เด็กๆที่กลัวพ่อมากเนี่ยพวกเธอนั้นก็เงียบกริบ ในคืนนั้นเขานั้นก็พาลูกๆเข้านอนก่อนจะเขียนจดหมายถึงภรรยากล่าวว่าจะไปส่งให้เธออ่านในวันถัดไปแต่ในเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ลูกไปโรงเรียนกันหมดแล้วอยู่ๆก็มีนายทหารมาขอเรียกเขาและขอเข้าไปคุยข้างในแต่สแตนที่ตกใจเนี่ยก็ไม่ยอมให้เขาเนี่ยพูดออกมาตรงนี้แหละเท่านั้นแหละนายทหารเนี่ยก็แจ้งข่าวร้ายบอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ทำเอาเขาเนี่ยก็ชาไปทั้งตัวพวกเขาเนี่ยก็เลยขอเข้าไปคุยข้างในอีกทีซึ่งนายทหารนั้นก็ยังไม่ขอชี้แจงรายละเอียดจะรอให้เขานั้นพร้อมกว่านี้สแตนที่เสียศูนย์เนี่ยก็อยากจะฟังมันตอนนี้ทั้งหมดจนเขาที่รู้ว่าต้องเสียภรรยาสุดที่รักเขานั้นก็หูดับแล้วแต่เหม่อลอยอยู่อย่างนั้นเสียใจจนร้องไห้ไม่ออก เย็นวันนั้นเขานั้นมานั่งรอลูกเลิกเรียนและพอลูกๆกลับมาเนี่ยเขานั้นก็เปลี่ยนเป็นคนละคนจากที่เคยตึงใส่ลูกๆเนี่ยกลับกลายเป็นพ่อที่สดใสร่าเริงซะงั้นจนเด็กๆนั้นก็งงคิดว่าพ่อเนี่ยไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า และเขาที่ได้จังหวะเนี่ยก็เรียกลูกๆมานั่งอย่างเป็นทางการและพยายามจะบอกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่สุดท้ายเขานั้นก็ทำใจไม่ได้เลยเปลี่ยนเรื่องชวนลูกไปกินข้าวนอกบ้านแทนเด็กๆที่ไม่เคยทำไรงี้เนี่ยก็ดีด้าสุดๆ ตัดมาที่ร้านอาหารสแตนนั้นก็สับสนไปหมดส่วนลูกที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยก็เล่นสนุกเขานั้นก็กลั้นใจเดินไปเรียกลูกๆชวนพวกเธอเนี่ยออกเดินทางไปฟลอริดาไปสวนสนุกที่ลูกอยากไปที่สุดลูกสาวที่เห็นว่ามันกระทันหันเนี่ยก็บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเธอต้องไปโรงเรียนพ่อนั้นก็สวนกลับทันทีว่าช่างหัวโรงเรียนช่างหัวการบ้านพวกเราเนี่ยจะไปเล่นสนุกกันและถึงจะได้ยินพ่อพูดอย่างนี้เนี่ยพวกเธอนั้นก็ไม่มั่นใจก็เลยถามพ่อกันยกใหญ่พ่อเลยย้ำให้ลูกฟังว่าเขาเนี่ยพูดอย่างนั้นจริงๆและจากนี้ไปเนี่ยเราทั้งสามคนก็จะมีแต่เรื่องสนุกถามเอาเด็กๆนั้นก็เฮลั่นต่างจากพ่อทีมซ่อนความทุกข์เอาไว้ จากนั้นทั้งสามนั้นก็เดินทางกันยันมืดยันค่ำเขาได้เห็นว่าลูกหลับเนี่ยก็เลยโทรไปที่เบอร์บ้านเพื่อฟังเสียงฝากข้อความของภรรยาและฝากข้อความถึงเธอว่าเขาเนี่ยกำลังพาลูกๆไปเที่ยวและทำให้พวกเธอนั้นมีความสุขที่สุดแต่ไฮดี้ที่ตื่นขึ้นมาเห็นเนี่ยเธอนั้นก็แอบแปลกใจก่อนจะแกล้งหลับทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เช้าวันรุ่งขึ้นพอได้เห็นว่าลูกไม่ร่าเริงท่าทางบึ้งตึงเหมือนหงุดหงิดเขาเนี่ยก็เลยจัดการละลายพฤติกรรมด้วยการเลี้ยวเข้าไปในที่โล่งและจัดการดริฟเป็นโดนัทจนลูกนั้นก็ตื่นตาตื่นใจและส่งเสียงเชียร์พ่อกันยกใหญ่ หลังจากที่เดินทางมาสักพักพ่อนั้นก็ขอแวะที่บ้านของลุงส่วนลุงที่ตื่นมาเห็นเนี่ยก็ตกใจคิดว่าเด็กๆเนี่ยหนีพ่อมาที่นี่ก่อนจะเห็นว่าสแตนเนี่ยงัดแงะอยู่หน้าบ้านสองพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยก็โผล่เข้ากอดกันทันทีและทั้งคู่เนี่ยก็ต่างถามไถ่กันซึ่งพี่นั้นก็เล่าว่าเขาเนี่ยยังไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งเลยก็เลยจะกลับไปเรียนกฎหมายแถมพี่ชายเนี่ยยังวิจารณ์การเมืองการปกครองไม่ชอบนู่นไม่ชอบนี่ซึ่งสแตนนั้นก็ดุพี่บอกว่าหลานน่ะชื่นชมแม่ของพวกเธอและกองทัพก็เป็นที่ทำงานของแม่พวกเธอจะพูดจาอะไรเนี่ยก็คิดถึงเด็กๆบ้างพี่ชายที่งงนั้นก็พาเปลี่ยนเรื่องชวนให้เด็กๆเนี่ยไปกินไอติมแทนแต่สแตนที่เหนื่อยมาทั้งวันเนี่ยเขานั้นก็ขอรออยู่ที่นี่ จากนั้นลุงนั้นก็พาหลานๆมาหาอะไรกินไฮดี้ที่สงสัยมานานเนี่ยก็ถามเรื่องพ่ออยากรู้ว่าทำไมพ่อเนี่ยถึงลาออกจากกองทัพลุงก็เลยบอกว่าพ่อของเธอเนี่ยมีปัญหาทางด้านสายตาแต่ไฮดี้เนี่ยก็ยังงงเพราะถ้ากองทัพรู้ตั้งแต่แรกเนี่ยทำไมถึงรับพ่อเข้าไปท้าวนั้นแหละลุงนั้นก็มีสะดุ้งที่น้องชายเนี่ยไม่ได้บอกความจริงเด็กๆก่อนจะให้พวกเธอเนี่ยเหยียบเรื่องนี้เอาไว้เพราะที่จริงแล้วเนี่ยพ่อของพวกเธอเนี่ยปลอมเอกสารเข้าไปและดันฟลุกเข้ากองทัพได้จริงๆจนได้พบรักกับแม่ของพวกเธอแต่สุดท้ายเนี่ยทางการนั้นก็ตรวจพบเรื่องเอกสารปลอมเลยดับฟันเขาลงแค่นั้นซึ่งพอเล่ามาถึงตรงนี้นะไฮดี้นั้นก็ยังคาใจว่าทำไมลุงกับพ่อเนี่ยถึงไม่ถูกกันลุงที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็รีบสอนไปอย่างไวบอกว่าเขากับพ่อของเธอเนี่ยไม่ใช่ไม่ถูกกันเราทั้งสองเนี่ยก็แค่เห็นต่างกันฟังอย่างนั้นเนี่ยไฮดี้เนี่ยก็ไม่ get พี่น้องกันทำไมคิดไม่เหมือนกันจนลุงนั้นก็ต้องอธิบายว่าการคิดต่างกันเนี่ยมันก็สำคัญเพราะอะไรที่เราเชื่อเนี่ยมันอาจจะผิดไปก็ได้และถ้าเห็นตรงกันสมดทุกเรื่องเรานั้นก็อาจจะไม่รู้อะไรเลยก็ได้ ระหว่างคุยกันอยู่นั้นนาฬิกาของดอนนั้นก็ดังขึ้นซึ่งเธอนั้นก็หลับตาเหมือนคิดบางอย่างไฮดี้เนี่ยก็เลยเล่าให้ลุงฟังว่าน้องกับแม่เนี่ยจะตั้งนาฬิกาไว้พร้อมกันและถ้ามันดังเมื่อไหร่เนี่ยทั้งคู่นั้นจะคิดถึงกันในเวลาเดียวกันพอดี ตัดมาที่สแตนเขาที่เห็นว่าทุกคนไม่อยู่เนี่ยก็ปล่อยโฮออกมาระบายความเสียใจที่เขาเนี่ยแบกมันไว้คนเดียวซึ่งเขาที่เสียใจมากเนี่ยก็ร้องไห้จนหลับไป ไม่นานลุงนั้นก็กลับมาที่บ้านและได้รับสายจากใครบางคนทำให้เขานั้นก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้นและรีบตรงไปถามความจริงจากสแตนแต่สแตนนั้นก็ถามกลับกลัวว่าเด็กๆเนี่ยจะรู้ความจริงพี่ชายนั้นก็เลยรีบค้านทันทีไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำเพราะทำแบบนี้เนี่ยเด็กๆอาจจะยิ่งเสียใจแต่ว่าเขานั้นก็โกรธและกระโจนเข้ามาใส่พี่ห้ามแม่พี่มายุ่งเรื่องนี้และเขาที่สงบสติลงเนี่ยก็รีบกอดพี่และขอเดินทางต่อทันทีพี่ชายที่ทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็ทำได้แค่อวยพรให้เรื่องนี้ผ่านไปด้วยดี จากนั้นทั้งสามนั้นก็เดินทางกันต่อไฮดี้ที่นึกขึ้นได้เนี่ยก็เลยหยิบการบ้านขึ้นมาทำพ่อที่อยากช่วยเนี่ยก็ถามรายละเอียดซึ่งเธอนั้นก็บอกว่าเธอต้องเขียนเรียงความเรื่องแม่และเขาที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เงียบพูดไม่ออกสักคำ และวันนี้เขานั้นก็แวะพาลูกๆมานอนที่โรงแรมเด็กๆนั้นก็สนุกกับการเล่นน้ำเขาที่มองดูเนี่ยก็ยิ้มเฮฮาไปกับพวกเธอแม้ว่าข้างในเนี่ยมันจะสับสนไปหมด ในคืนนั้นไฮดี้ที่เริ่มสงสัยเนี่ยก็ถามกับพ่อตรงๆคิดว่าพ่อนั้นตกงานแถมเธอยังแซวบอกว่าถ้าแม่รู้เนี่ยคงบ้านแตกแน่ๆพ่อที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็รีบบอกว่าพ่อเนี่ยไม่ได้ตกงานและตั้งใจจะพาลูกมาเที่ยวเล่นจริงๆซึ่งหลังจากที่พ่อหลับไปเนี่ยไฮดี้เนี่ยก็มาเดินเล่นลำพังและได้เจอกับไอ้หนูวัยเดียวกันที่กำลังริเริ่มเป็นสิ่งอมควันเธอเลยเข้าไปทักทายแต่ตอนนั้นพ่อนั้นก็ลงมาไล่หมอนี่และลากลูกไปเก็บของออกเดินทางต่อทันทีแถมพ่อนั้นก็ยังไม่กล้าดูลูกกลัวว่าจะมีคนมาลักพาตัวลูกไปไฮดี้เลยบอกเหตุผลว่าที่เธอเนี่ยชอบไปนอนหลับที่โรงเรียนเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเธอนอนไม่หลับและเธอนั้นก็จะเดินไปทั่วห้องพ่อที่เข้าใจเนี่ยก็ขอร้องกับลูกบอกว่าถ้าวันไหนลูกนอนไม่หลับก็เข้ามาเรียกมาคุยกับพ่อได้เลยและเปิดใจคุยกับพ่อได้ทุกเรื่อง วันต่อมาสามพ่อลูกเนี่ยก็แวะเดินห้างเด็กๆที่อยากจะจ่อหูเนี่ยก็มาตื้อพ่อจนพ่อเนี่ยก็ใจอ่อนแต่ตอนนั้นดอนที่ได้เห็นคู่แม่ลูกเนี่ยเธอเนี่ยก็ซึมไปเลยพ่อกับพี่เนี่ยก็ตามหาเธออยู่นานและพบว่าดอนเนี่ยมานั่งหงอยในบ้านเด็กพ่อเลยเข้าไปคุยพยายามพูดให้ลูกอารมณ์ดีจนเธอเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเธอนั้นคิดถึงบ้านและอยากให้แม่เนี่ยกลับมาไวๆพ่อที่ได้ยินคำนี้เข้าไปเนี่ยเขานั้นก็กลั้นน้ำตาและกอดลูกเอาไว้อย่างแน่น จากนั้นทั้งสามเนี่ยก็มาหาซื้อชุดดีๆใส่เอาไว้ใส่ไปที่สวนสนุกพ่อที่มองดูความสดใสของลูกๆเนี่ยเขาเนี่ยก็ยิ้มชื่นชมแล้วมาเดินทางกันต่อดอนนั้นก็เอาแต่ถามทั้งทางถามทุกนาทีอยากให้ถึงไวๆพ่อเนี่ยเลยพาเปลี่ยนเรื่องเล่าเรื่องที่ทำงานให้ฟังและสอนลูกๆร้องเพลงมาร์ชของออฟฟิศเด็กๆนั้นก็หัวเราะชอบใจไฮดี้นั้นก็เปิดใจถามว่าพ่อเคยอยากให้แม่เลิกเป็นทหารบ้างไหมซึ่งพ่อนั้นก็ตอบทันทีว่าเขาเนี่ยคิดอย่างนั้นทุกวันแต่จะทำไงได้ในเมื่อครอบครัวเนี่ยยังต้องการคนที่ปกป้องประเทศเราก็เช่นกันที่ต้องการคนกล้าอย่างแม่ของลูกและเขานั้นก็สอนให้ลูกนะศรัทธาบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่หลงทาง เช้าวันต่อมาระหว่างเติมน้ำมันพ่อนั้นก็แอบคุยโทรศัพท์โทรไปที่เบอร์บ้านเหมือนเดิมเพื่อฟังข้อความอัตโนมัติจากภรรยาและเขานั้นก็ฝากข้อความเสียงเอาไว้บอกว่าอีกไม่กี่ไมล์เนี่ยเขานั้นก็จะเดินทางไปถึงฟลอริดาก่อนจะบอกว่าเขานั้นโกรธเธอมากที่ทำให้เขาเสียใจทำให้เขานั้นสับสนหาทางออกไม่ได้และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยจะบอกลูกยังไงดีในตอนนั้นลูกๆนั้นก็เดินมาพอดีพ่อนั้นเลยรีบวางสายและทำเนียนบอกว่าเขาเนี่ยโทรไปลาครูที่โรงเรียนให้ ต่อมาทั้งสามนั้นก็เห็นสวนสนุกจากไกลๆพ่อนั้นเลยแวะค้างที่โรงแรมหรูใกล้กับสวนสนุกลูกๆที่เห็นนั้นก็ชอบใจกันใหญ่เขาเลยบอกให้ลูกนั้นรีบนอนพรุ่งนี้เนี่ยจะได้มีแรงไปตะลุยเครื่องเล่นซึ่งไฮดี้ที่เอะใจเนี่ยก็อาศัยจังหวะที่พ่อหลับไปโทรไปฟังข้อความอัตโนมัติจนได้ยินที่พ่อเนี่ยฝากข้อความถึงแม่ทำให้เธอนั้นก็คาดเดาว่าพ่อกับแม่เนี่ยคงจะมีปัญหากันซึ่งเธอที่รู้สึกแย่เนี่ยก็เลยเดินไปนั่งหน้าโรงแรมคนเดียว เช้าวันรุ่งขึ้นดอนนั้นก็แต่งตัวอย่างสวยเตรียมไปที่สวนสนุกส่วนพ่อที่มองลงไปเนี่ยก็เห็นว่าไฮดี้นั้นกำลังนั่งหงอยพ่อนั้นก็เลยรีบเข้าไปคุยเธอที่เจอหน้าพ่อเนี่ยก็ถามว่าพ่อเนี่ยโอเคหรือเปล่าพ่อเนี่ยก็เลยอารมณ์ดีใส่เธอแล้วบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันดีอยากให้ลูกเนี่ยปล่อยวางและจากนี้ไปเราสามคนพ่อลูกเนี่ยจะมีแต่ความสุขไปด้วยกัน จากนั้นทั้งสามนั้นก็เดินทางมาถึงจุดหมายพ่อนั้นก็ทำหน้าที่พาลูกๆไปเล่นนู่นเล่นนี้เรียกเสียงหัวเราะจากพวกเธอให้เวลากับความสนุกนี้เต็มที่เด็กๆที่มีความสุขเนี่ยก็ยิ้มไม่หุบไม่ต่างจากผู้เป็นพ่อที่แฮปปี้ไปกับพวกเธอ หลังความสุขพัดผ่านไปสามพ่อลูกนั้นก็เตรียมเดินทางกลับและพ่อนั้นก็ขอแวะริมหาดเรียกลูกลงมาคุยอย่างเปิดใจบอกว่าพ่อเนี่ยมีเรื่องที่จะบอกและควรจะบอกให้นานกว่านี้ว่าแม่นั้นรักลูกมากแค่ไหนไม่ว่าจะในสถานะใดแม่นั้นจะยังเป็นแม่ของลูกตลอดไปและมันเนี่ยจะไม่มีสิ่งไหนมาเปลี่ยนแปลงได้ก่อนจะกลั้นใจบอกถามว่าลูกเนี่ยรู้ดีใช่ไหมว่าการรับใช้ชาติในบางครั้งเนี่ยก็เกิดเหตุไม่คาดฝันบางครั้งเนี่ยก็ต้องเจ็บหนักซึ่งพอได้ยินคำนี้เนี่ยลูกๆนั้นก็เข้าใจว่าแม่นั้นบาดเจ็บก็เลยขอให้พ่อเนี่ยพาไปเยี่ยมบอกว่าพวกเธอเนี่ยจะช่วยกันดูแลแม่พ่อที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็น้ำตาร่วงบอกว่าแม่ของลูกเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บและก็ไม่มีสิ่งไหนเนี่ยแก้ไขได้ลูกๆที่เข้าใจความหมายนี้ดีเนี่ยพวกเธอนั้นก็ใจสลายและร้องไห้แทบขาดใจพ่อที่สงสารลูกจับใจเนี่ยก็เข้าไปสวมกอดปลอบใจปล่อยให้พวกเธอเนี่ยร้องไห้ออกมาจนตะวันลับฟ้า ตัดมาที่พิธีฝังศพของแม่ไฮดี้นั้นก็ขึ้นกล่าวไว้อาลัยเล่าประวัติการรับใช้ชาติของแม่เล่าว่าแม่น่ะเจอกับพ่อเมื่อไรและจนวันนี้พ่อกับแม่ของเธอเนี่ยก็รักกันอย่างไม่มีเงื่อนไขและเธอกับน้องเนี่ยก็สัญญาว่าเธอนั้นจะคิดถึงแม่ไม่ว่าทุกเช้าที่ตื่นนอนไม่ว่าจะตอนที่ยิ้มหรือตอนที่ร้องไห้และแม่เนี่ยจะอยู่กับความทรงจำพวกเราตลอดไป หลายเดือนต่อมาพ่อนั้นก็พาลูกๆมาเยี่ยมหลุมฝังศพของแม่และทั้งสามเนี่ยก็รอให้นาฬิกาของดอนดังเพื่อที่จะได้คิดถึงแม่ไปพร้อมกับแม่ที่กำลังคิดถึงพวกเขาพอดีแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องแล้วนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดเจ็ด ดาว และหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคย อย่าลืมกดกรกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ